เอาละฮะ
ลุ้นถึงจะฟังแล้วฟังอีกก็เรื่องลุ้นนะ
อ่ะได้ถ้างั้นเนี่ยก็มาติดตามเรื่องนี้กันเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาที่จังหวัดจันทบุรีบ้านหลังเก่าที่ว่ามันเป็นยังไงอะก๊อฟ
ครับ ใช่ครับ คือคือผมผมผมต้องต้องต้องบอกก่อนว่าทั้งทั้งพี่ป๋องแล้วก็ท่านผู้ชมว่าเอ่อไอ้ท่านผู้ฟังว่า คือผมผมไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า มันจะเกี่ยวกับ
อืม
สิ่งที่เรามองไม่เห็นไหม
ครับ
อ่าผมบอกอย่างนี้คือถ้าถ้าพี่ป๋องมีกระดาษนะครับ
อืม
พี่ป๋องลองวาดวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้ผมจะบอกลักษณะบ้านก่อน
อืม ครับ
พี่ป๋องลองวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ
อืมอืม ครับ
แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยด้านนอนพี่ป๋องแบ่งสักเศษหนึ่งส่วนสาม
อืม อืม
เป็นหนึ่งช่อง
ครับ
แล้วอีกช่องหนึ่งช่องใหญ่เนี่ยพี่ป๋อง
ครับ
แบ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงมุมขวาข้างบน
อืม อืม ครับ
อ่าอันนี้คือลักษณะบ้านผมจะมีจะมีสามชั้น
อืม
นะครับ คือตอนเด็กๆเนี่ย อ่าผมจะมักจะได้ยินตอนเด็กๆนะผมมักจะได้ยินอ่าตอนกลางคืนปวดฉี่ตื่นมาก็จะได้ยินว่า
อืม ครับ อืม
มีคนใช้ห้องน้ำแต่ผมไม่รู้ไงเพราะตอนนั้นผมอายุประมาณสักถ้าจำไม่ผิดก็หกเจ็ดขวบประมาณนี้แหละครับ
อืม อืมครับ
คือแล้วบ้านผมห้องน้ำจะอยู่ออกจากตัวบ้านไปประมาณสัก
อืม
อืมห้าเมตรพี่
ครับ
ไม่ถึงห้าเมตรเดินเดินประมาณสิบเก้าอ่ะ
อืม
อืมแล้วห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบเป็นอ่างน้ำ
อืม
ไม่ใช่ฝักบัวเป็นอ่างน้ำ
ครับ
อ่างน้ำอาบแล้วก็อ่างน้ำเพื่อจะใช้ใช้ชำระครับ
อืม
โถส้วมเมื่อก่อนเป็นโถส้วม
ครับ
ทีนี้เวลาจะชำระเนี่ยต้องใช้ขันตักน้ำถูกต้องไหมพี่
อืม ครับ <coughs>
พอเราใช้ขันตักน้ำเวลาวางอ่ะมันจะได้ยินขันวางบนบนบนขอบเสียงป๊กป๊กผมไม่แน่ใจผมว่าผมฝันหรือว่าผมอะไรตอนเด็กไม่แน่ใจ
อืม ครับ อืม อืม
อันนี้คืออันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่ง
ครับ
และเหตุการณ์ที่สองพี่อันนี้ผมได้ยินมาจากแม่
อืม
คือมีอยู่คืนหนึ่งแม่ผมเล่าให้ฟังว่าพี่สาวผมอ่ะเขานอนอยู่ในถ้าถ้าพี่วาดพี่ป๋องวาดรูปนะก็คือนอนอยู่ในห้องด้านในเล็กๆซึ่งมีประตูหนึ่งชั้น ถูกต้องไหมครับ พอออกจากห้องพี่สาวผมก็จะมีประตูกลางบ้านและประตูนอกบ้าน
ครับ
แม่เล่าให้ฟังว่าคืนนั้นประมาณตีหนึ่ง พี่สาวผมเปิดประตูห้องเขามา
อืมครับ
แล้วก็เปิดประตูบ้านชั้นในเปิดประตูบ้านชั้นนอก
อืม
แล้วก็เดินเข้าไปในสวนทุเรียนพี่ โดยไม่เปิดไฟสักดวงนะ
อืม
และประตูไม่ได้เป็นลูกบิดเป็นกลอน
ครับ
อ่าแม่ผมก็เลยเฮ้ยสงสัยสงสัยก็เลยตะโกนเรียกว่าเอ้ไอ้หนูไอ้หนูจะไปไหน
อืม
แม่ผมเรียกพี่สาวผมแล้วเหมือนพี่สาวผมก็จะสะดุ้งตื่น แล้วก็บอกว่าปวดฉี่จะไปฉี่
อืม
แต่ไม่เปิดไฟอ่านี่คือเหตุการณ์ที่สองนะครับ ทีนี้ บ้านหลังเนี้ยพอพอเริ่มโตเนี่ย ผมพ่อแม่ผมเขาแยกทางกัน
อืม
แล้วบ้านหลังนั้นก็คือคือสวนทุเรียนส่วนเนี้ยมันเป็นประมาณว่าเหมือนที่ปิดอะพี่
ครับ อืม
ไม่มีทางเข้า
ครับ
คือทางเข้าก็ต้องผ่านสวนของคนอื่นเขาซ่งเขาให้ผ่าน
อืมึ
อ่าแล้วตอนหลังก็คือพ่อแม่ผมเขาทะเลาะกันกันกันหนักครับก็แยกทาง
อืม ครับ
สวนทุเรียนนี้ก็เลยเป็นอันธพาลต้องต้องต้องขายไป
อืม
อือฮึ ก็ก็มีเรื่องเล่าทีเนี้ยเรื่องเล่าจากเนี้ยมันจะเกิดจากลูกพี่ลูกน้องผมที่เป็นที่เป็นพี่สาว
ครับ อืมอืม ครับ
เขาก็จะเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ ชุดแรกคือเป็นคนงานทางอีสานเขาไปอยู่
อืม
อ่ามีคนมีคนงานอีสานไปอยู่
ครับ
อันนี้ที่ผมที่ผมรู้มาจากพี่สาวนะครับ
อืม
เขาบอกว่ามีคนงานอีสานไปอยู่แล้ว
ครับ
เขาเขาไม่ค่อยไหว้เวลาตรุษจีนศาสตร์จีนเนี่ยเขาบอกเขาอยู่ไม่ได้
อืม อืม ครับ
อืม อ่ามีผู้ชายเขาบอกเขาเห็นเป็นผู้ชายตัวใหญ่ยืนชี้หน้าเขาปลายเท้า
อืม อือฮึ
ทั้งทั้งครอบครัวเขาเห็นกันทุกคนแล้วก็อยู่ไม่ได้ก็ออกไปอันธพาลออกไป
ครับ อืม
แล้วพี่สาวผมก็เล่าให้ฟังว่าพอตอนหลังบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่
ครับ
แต่มีคนงานอ่ะเขาไปขุดขุดขุด
อืม
กอขากอขากอกระชายอ่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งสมัยนั้นย่าผมเขาปลูกไว้
อืม
ไปขุด แกบอกว่าแกได้ยินเป็นเสียงนาฬิกาพี่ป๋องนึกสมัยก่อนพี่ป๋องเคยเห็นนาฬิกาไขลานไหมครับ
เส อืมอืม เคยฮะ
ที่เวลาจะให้เดินคือต้องไขลานสองฝั่งแกแกแกถูกต้องไหมครับ
อา ใช่ ครับ
แล้วมันจะเดินติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นลูกตุ้ม
อืม
พอถึงเวลาหนึ่งชั่วโมงจะตีหนึ่งครั้งเป้ง
ครับ
ถ้าตีสองก็ตีสองครั้งถ้าตีสองครึ่งจะตีหนึ่งครั้งถูกต้องไหมครับ
อืม อืมอือฮึ
เขาบอกเขาไปขุดข่าขุดตะขุดข่าขุดตะไคร้ประมาณสี่โมงเย็น
อืม ครับ
ได้ยินเสียงนาฬิกาตียี่สิบครั้งยังไม่หยุดเลยพี่
อืม
จริงๆพี่ อันนี้อันนี้อันนี้คือเขาเล่าให้เขาเขาเล่ามาให้ผมฟังจริงนะ
อืมๆ ครับ
ผมพูดผมก็ขนลุกคือนาฬิกาอันเนี้ย มันเป็นของเก่าสมัยปู่
อืมๆ
สมัยกงผมอะซึ่งกงผมเนี่ยเขาเสียไปตั้งแต่ผมยังไม่เกิดแหละ
ครับ อืม
แต่พ่อผมเขาเอามาใช้ อ่าส่วนรูปกงผมกับรูปย่าผมก็ยังอยู่บ้านหลังนั้นแหละตอนหลังพ่อเขาออกเขาถึงได้กลับไปเอาอีกทีนึง
อืม ครับ
อ่าอันนี้คือคือคนเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
และทีนี้ ผมมารู้ตอนหลังอีกเหตุการณ์หนึ่งว่า ก่อนหน้าที่ คนงานจะไปอยู่บ้านหลังเนี้ย พ่อผมเขายังไม่ย้ายออก
อืม
แล้วพ่อผมเขามีแฟนใหม่
ครับ
คือเมียมีเมียใหม่นะ มารู้ตอนหลังพ่อมาเล่าให้ฟังว่าเมียใหม่แกกินยาฆ่าตัวตาย
อืมๆ
อืมผมก็ผมก็ยังไม่รู้อีกว่าเพราะอะไรผมก็คิดว่าทะเลาะกันก็คงเหมือนเดิมอะ ทะเลาะกับ
อืม
เมียแกเหมือนตอนทะเลาะกับแม่ผมอะ
ครับ
ผมก็ถามถามเขาก็บอกว่า พ่อเขาออกไปกินเหล้าแล้วเมียใหม่แกอยู่คนเดียว
อืม ครับ
นอนตื่นมาเกือบ ตีสองมั้ง
อืม
เห็นผู้ชายมายืนปลายเท้าชี้หน้าบอกมึงอย่ามาอยู่บ้านนี้
อืม
อืม เขาก็เลยอยู่ไม่ได้
ครับ
พออยู่ไม่ได้ปุ๊บ เขาก็แบบหลอนนะแล้วเขาก็กินยาตายแต่ดีว่าพอ พอวันที่กินยาตายคือตอนกลางวันไงมีคนมาเห็นมีลูกชายของเขาซึ่งซึ่งเป็นลูกลูกของเขาไม่ได้ลูกกับพ่อผมอะ
อืม ครับ
มาเห็นแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลก็กลายเป็นเหมือน เหมือนคนสติไม่ดีแล้วก็มือมือมือเขาอะจะงอจะหงิกอะ
อืมๆ ครับ
พี่บอกนึกนึกภาพคนกินยาฆ่าตัวตายนะมือมันจะหงิกเวลาเขาชักอะ
อือฮึ
อ่ามือเขาก็จะหงิกอย่างนั้นข้างหนึ่งเลย
อืม
อ่า เนี่ยคือคือเหตุการณ์ที่พ่อผมเล่าให้ฟัง
ครับ
ทีนี้ล่าสุดท้ายท้ายล่ายังไม่ล่าสุดพี่คือประมาณว่าเขาก็มีพี่สาวผมที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาก็เล่าเล่าแหละว่าบ้านหลังนี้ใครไปอยู่ก็ไม่ได้ใครไปอยู่ก็มีอยู่คนนึงไปอยู่แค่สองวัน
อืม
แล้วแล้วกลับไปเอาข้าวที่บ้านอีกหลังนึง
ครับ
คนเนี้ยเขาเป็นญาติห่างๆกับพี่สาวผม
อืม ๆ
แล้วเขากลับไปเอาข้าวอีกบ้านอีกหลังนึงเพื่อจะมาเฝ้าสวนทุเรียนเหมือนแบบเหมือนแบบอ่ามาอยู่เฝ้ามาอยู่ทำแล้วได้เปอร์เซ็นต์จากการขายทุเรียนอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วเขากลับไปเอาข้าวอีกบ้านอีกหลังนึงพอเอาข้าวบ้านหลังนั้นกลับมาจะมานอนบ้านหลังนี้ตกมอไซค์ตายพี่
ครับ อืม ๆ ครับ อืม อืม
พี่คิดดูคนตกมอไซค์ตายนะ
ครับ
แล้วสองคนนี้เป็นคนแก่นะครับไม่ได้บิดมอไซค์เป็นร้อยนะ
เออ เออ
แต่ตกมอไซค์ทีเดียวหัวฟาดพื้นตายเลย
อื้อฮือ
อ่าแล้วก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
ครับ
และก็เหตุการณ์ล่าสุดก็คือที่ที่ผมมาลำดับเรื่องหลังๆว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้มันมีอะไรหรือเปล่าวะ
เออๆเออ ๆ ๆ ๆ
ก็คือว่ามีเขาเขาเขาเหมือนจะเป็นคนงานของสวนทุเรียนสวนหนึ่ง
ครับ อืม
อ่าแต่เป็นเหมือนคนงานสนิทหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่รู้จักเขาเข้าไปส่องจิ้งหรีดที่
ครับ เออ
เข้าไปส่องจิ้งหรีดในสวนทุเรียนเพราะสวนทุเรียนเนี่ยดินมันจะเป็นดิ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 นล้วนๆเขาเข้าไปส่องจิ้งหรีดไอ้ที่มันเป็นจิ้งหรีดที่จะออกมาร้องหน้ารูเพื่อจะไปทอดกิน
ครับ อืม ครับ เออ
อ่าเขาจะไปส่องจิ้งหรีดส่องจักจั่นพวกคนงานเขาจะกินไง
อืม
เขาเข้าไปส่องคือไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งเข้าไปนะพี่สวนเนี้ยสวนแถวๆนั้นเขาเข้าไปประจำ
อืม
อืมเพราะเป็นคนงานแถวนั้นเขารู้จัก
ครับ
แล้วมันไม่ใช่หน้าทุเรียนมันเป็นหน้าเป็นมันเป็นหน้าที่ที่ยังไม่มีผลผลิต
<clears throat> อืม ครับ
ซึ่งมันก็ไม่มีที่ว่าใครจะไปขโมยใช่ไหม
อืม
เขาเข้าไปส่องคือเขาก็ส่องไปแหละแล้วเขากำลังจะกลับเขาเดินผ่านบ้านหลังนี้
ครับ
เขาบอกเขาเขาหันไปในบ้าน
อืม
เขาเห็นคนแก่โอ้ยพูดแล้วขนลุกเขาเห็นคนแก่เป็นผู้ชายกวาดบ้านอยู่พี่
อืม ครับ อืม อืม
เออแล้วเขาก็เขาก็สติแตกอะวิ่งเลย
ครับ
เขาก็วิ่งกลับบ้านเขาอะแล้วก็เช้า
อืม
ผมร่วงหมดเลยพี่
โอ้โฮ จับแค่หัวโกร๋เลย
ผมร่วงหมดเลยพี่เข้าโรงพยาบาลเลย
อืม ครับ
พอเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลไปได้ผมไม่แน่ใจนะเพราะพี่พี่สาวผมเล่าให้ฟัง
อา
ผมไม่แน่ใจว่าสองวันหรือเปล่าเขาก็เสียเลย
ครับ เหรอ?
เสียชีวิตไปเลยใช่ครับ
เออ
เสียชีวิตไปเลยแล้วผมก็เลยถามผมก็เลยถามพี่สาวผมว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่า
เออ
มันเกี่ยวกันหรือเปล่าเจ๊ผมอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวหรือเปล่าเจ๊เขาบอกเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าเกี่ยวไหมแต่ว่าอ่าหมอวิหมอที่วินิจฉัยทางวิทยาศาสตร์เขาก็เป็นเป็นแบบเป็นเป็นเขาบอกว่าโดนผีหลอกเขาไม่เชื่ออยู่แล้วมันธรรมดาหมออ่ะเขาเขาก็ประมาณว่าเป็นแบบหัวใจล้มเหลวหรืออะไรสักอย่างแล้วเมื่อคืนอ่ะไปเจอมาอาจจะเป็นภาพหลอนเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ เกี่ยวไหมครับ? อา ครับ อื ม ๆ ๆใช่ อืม ๆ ครับ ครับเออ
อ่าฮะแต่ทีนี้ทางบ้านเขาอ่ะไปดูหมอที่เป็นที่เป็นหมอดูครับเป็นเจ้าเข้าทรงอ่ะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นน่ะ อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะพี่เขาบอกสิ่งที่เห็นในบ้านอ่ะคือ
อื ม
เป็นเป็นเป็นของของคนเขมร
เป็นของเขมร
เป็นของเขมรที่
อืมอืมอืม <coughs>
ที่คนที่เขาเล่นของแล้วแบบ
ครับ
ที่เขาแบบเขาเล่นจนเยอะอ่ะแล้วไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนก็คือปล่อยตามต้นไม้ปล่อยตามบ้านร้าง
อ่า อ่า ครับ อืม
แล้วคนนี้ไปเจอเข้า
ครับ
ก็เลยโดนโดนหลอก
อ๋อ
แล้วพี่รู้ไหม ว่า วันว่าวันที่เขาพาพิสูจน์ศพอ่ะ
ครับ
เขาเจอเป็นคล้ายๆเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นตะปูหรือเป็นเศษเหล็กอยู่ในสมองอ่ะ
อืม ครับเหรอ เออเออ
<laughs> ผมยังงงอยู่เลย
ว่ามันมาได้ยังไง
พี่สาวผมเล่าให้ฟังผมยังงงอยู่เลย
อืมอืมอืม
คนที่เสียอาฮะ
ครับ
พอผมก็ผมผมก็เลย ผมก็เลยมานึกว่าเอ๊ะ บ้านเนี่ยมันเหมือนมันปลูกผูกปลูกผิดลักษณะพี่
อ่า ครับ
หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเต็มๆประตูบ้านน่ะ
อืม <coughs> ครับ
เพราะผมจำได้เย็นๆผมนั่งหน้าบ้านนี่แดดส่องเข้าบ้านเลย
อืมอืมอืม
หลังบ้านหันไปทางทิศตะวันออก
ครับ
แล้วศาลพระภูมิบ้านผมนะอยู่หลังบ้านหันหน้าทางทิศตะวันออก
อ่า ครับ
แต่สมัยก่อนที่ที่ทางครอบครัวผมอยู่ได้นะ
อ่า
แม่ผมเขาจะไหว้ทุกทุกวันพระ
อ๋ออ๋อ
ครับ แม่ผมเขาทำบุญไงพี่
ครับ
วันพระก็ไปทำบุญแล้วพอกลับมาบ้านก็ซื้อพวงมาลัยซื้อธูปเทียนมาไหว้ศาลพระภูมิ
อ๋อ ครับ อ่าแล้วปัจจุบัน
เอาผลไม้ไปไหว้
ปัจจุบันนี้อะฮะ
ปัจจุบันนี้ไม่มีใครอยู่พี่
ปัจจุบันนี้คือตรงเอ่อต้องถามว่าปัจจุบันนี้บ้านหลังนี้ตกลงเป็นของใครก่อน
ไม่เป็นของใครพี่ไม่มีใครอยู่ได้
ไม่ไม่มีเจ้าของเหรอฮะมันน่าจะมีชื่อในใน
คือ คือสวนทุเรียนสวนเนี้ยสรุปแล้วก็คือเป็นเป็นพี่ผมนะซื้อ
อืม ครับ อืมอืม
เป็นพี่สาวกับพี่เขยผมอะที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเขาซื้อ
ครับ ครับ
ก็รวมก็ซื้อไปใช้แต่เขาบอกว่าเขาซื้อซื้อไปทำสวนนะ
อ๋อ ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาพยายามจะรื้อนะอยากจะรื้อแต่ก็ลืมมั่ง
อืมอืม ครับ
เงียบหายไปมั่งลืมมั่งก็จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้รื้อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ แสดงว่าปัจจุบันนี้ก็คือบ้านหลังนี้มันมีเจ้าของแหละแต่ว่าเป็นเจ้าของร่วม
ไม่ไม่ใช่จะคือคือถ้าถามว่าเป็นของใครเป็นเจ้าของก็คือของพี่ผมมาแหละแต่ไม่มีคนอยู่
อืม ของของของ ของพี่ก๊อฟแต่ว่าไม่มีคนอยู่
เพราะ ใช่ครับเพราะว่าเขาเขาซื้อไปทั้งสวนทั้งบ้านไปเลย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อแต่ตัวบ้านยังอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ ยังอยู่
ตัวบ้านยังอยู่แต่ว่าเป็นบ้านร้างไปแล้วไม่มีใครไม่มีใครเข้าไปพักอาศัย
ไม่มีใครไปอยู่ใช่พี่
อืม
คือมันเป็นเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่มากพี่เป็นบ้านชั้นเดียว
ครับ บ้านชั้นเดียว
ใช่เป็นบ้านชั้นเดียว
อ๋อหลังไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่
แล้ว ไม่ใหญ่พี่ก็
อืม
ยาวประมาณสัก อืมผมไม่แน่ใจประมาณสามห้องอ่ะยาวประมาณสามห้องกว้างประมาณสองห้อง
อ๋อ ครับ อ่ะก็ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ใช่พี่
อืมอ่ะฮะแล้วไงแล้วก็จากนี้ไปก็คงไม่มีใครเข้าไปอยู่
คือแบบ มันมันไม่มีใครกล้าไปอยู่พี่คนงานอีสานเขาก็ไม่กล้าไปอยู่
อืม เหรอฮะ
ครับคือมันมีมันมีมันมีอยู่ชุดสองชุดที่ไปอยู่แล้วแล้วเขามาเล่าให้กันฟังไงว่าไปเจอแบบนี้เขาก็เลยไม่มีใครกล้าไปอยู่
โอ้ ครับ อืมอืมอ่าอันนี้คืออยู่ที่ที่
ก็พี่พี่สาวผมบอกว่าเวลาไปเวลาหน้าทุเรียนอะ
ครับ
ไปตัดทุเรียนอะขนาดกลางวันมันยังดูแบบอึมครึมอึมครึมยังไงไม่รู้
น่ากลัวอื ม
เออแต่ผมแต่แต่
อ่าอันนี้คืออยู่ที่จันทร์ถูกไหม
อะไรนะพี่
อยู่ที่จันทบุรี
ใช่พี่จันทบุรี
อ๋อครับเออนะน่าสนใจดีเหมือนกันนะคือฟังแล้วก็เอาในความรู้สึกนะพี่พี่ก็อยากเห็นนะนะ
จันทบุรี ผม คือคือผมผมบอกไว้ก่อนไงที่ผมบอกตอนแรกไงว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันไหม
อืม ครับ อ๋อ
แต่ผมมาเรียงลำดับย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังมันมันน่าจะเกี่ยวกันแล้วล่าสุดพี่
อืม
ผมไปเล่าผมไปเล่าให้แม่ฟัง
อืม
อ่าผมไปเล่าให้แม่ฟังว่า
ครับ
เนี่ยแม่เจ๊ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นงี้งี้นะเป็นแบบนี้แบบนี้นะมีคนตายนะไม่รู้เกี่ยวกันเปล่า
อื ม ครับ เออ
แต่ทำไมสมัยเราอยู่ไม่เป็นไรแม่บอกเอ้า
อ๋อ
จะเป็นไรได้ไงแม่ไหว้พระทุกวันพระตรุษจีนศาสตร์จีนแม่ก็ไหว้
อ๋อ มันก็แล้วแต่คนด้วยนะ
ใช่พี่
อืม
ไหว้ไหว้ทุกวันแต่ว่า
อ๋อ ครับ
คือพี่ถ้าพี่ถ้าพี่เคยไปสวนทุเรียนนะกลางคืนนะอารมณ์สวนทุเรียนนะ
อืม ครับ อ่า
อ่าสามทุ่มพี่ปิดไฟพี่เดินเข้าสวนทุเรียนมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ
ครับ มืดตึบว่างั้นเถอะ
มืดตึบใช่พี่จะมีแค่แสงไฟพวกที่ส่องจิ้งหรีดแหละ
อืม ครับอืมฮึ
อืมแต่แต่ผม
อ่ะนะฮะอืม
ผมจำได้นะว่าผมเคยถามพ่อ
ครับ
ว่าว่าบ้านหลังเนี้ย
อืม
ที่ไปปลูกเนี่ย
ครับ
เขาถามผมถามว่าไปซื้อที่ต่อจากใคร
อืม
เขาบอกว่าตอนสมัยยังไม่เป็นป่าทุเรียนอ่ะ
ครับ
ที่ตรงเนี้ยห้าไร่เนี่ย
อืม
มันเป็นไร่ถั่วเหลืองพี่
อืม
อืมเป็นไร่ถั่วเหลืองของสองผัวเมียคู่หนึ่ง
ครับ อ๋อ
ตอนพ่อไปซื้ออ่ะผัวเขาตายแล้วแล้วก็ฝังในที่นั้นแหละ
ครับ อ๋อ
อืมฝังอยู่ที่นั้น
อ่าฮะ ครับครับ
อืมแต่แต่เมียเมียเมียไม่ได้ตายที่นั้นพอขายที่ขายที่ให้กับพ่อกับแม่ผมก็
อืม อืม ครับ
เมียเขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
อ๋ออ้าวอ้าวอ้าวนะฮะนั่นคงจะเป็นภาพรวมกันแล้วกันนะก๊อฟนะเพราะว่ามันมีมันมันมีหลายๆเหตุการณ์เลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือ
ประมาณนี้พี่ ใช่ผมถึงบอกไงไม่รู้มันเกี่ยวเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่มันหาข้อพิสูจน์ไม่ได้
บางอย่างมันอาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยวนี่คงต้องต้องแล้วแต่แล้วแต่มุมมองกันแล้วกันนะ
ใช่
นะครับเอาละฮะอืม
คือแต่แต่พอย้ายออกมาเนี่ย
ครับ
พ่อผมเขาก็เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะจากที่เขากินเหล้าเขาก็ไม่กินเลยนะ
อืม ครับ
เขาก็เขาก็เขาก็เหมือนเป็นอีกคนแม่ผมก็
อืม ครับ
ดีขึ้นพ่อผมก็ทางนี้ขึ้นแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่นั้นนะครับ
อืมอืม ครับเอาละฮะขอบคุณมากก๊อฟ